พี่น้องครับ มื้อคืนนี้ ฝนตกแห้งขนาดครับ ตกแห้งเติบอยู่ ตกช่วง ดึกๆครับ อันนี้แปลงผักกาด โอ้บ่แม่น แปลงผักเสียนครับแต่จริงก็เป็นแปลงผักกาดแหละพี่น้องแต่เดี๋ยวนี้มันกลายมาเป็นแปลงผักเสียนครับมันเปลี่ยนแปลงไปโลกเฮานี่ก็เลย อันนี้ ผมกะ เอาขั้นสม หลายเทือนละพี่น้องครับ เดี๋ยวนี้ก็ยัง มีกินอยู่สมผักเสียนครับขั้นสองสามเทือนแล้วพี่น้องอยากกินมากินเด้อครับ ผักเสียนครับผักเสียน ปลูกแท่นผักกาดเขียวปี แต่ว่ากะ สิปลูกผักกาดเขียวปีอีกคือเก่าหรอวะ ฝนตกมาอีหยังมันก็ชุ่มฉ่ำพี่น้องครับ อันนี้ กระชายดำครับพี่น้อง กระชายดำ เริ่มเป็นนอแล้ว เริ่มแตกนอแล้ว ส่วนแปลงนี่กะตะกี้กะเป็นแปลงผักกาดเขียวปี เป็นแปลง ผักเสียนลกออกครับ เลยว่าน ในผักกาดเขียวปี เครื่องหนึ่งแล้วกะผักคะน้าเครื่องหนึ่ง คุณเนื้อเพิ่นบอกว่าว่านผักกาดเขียวปีกับขนาดให้คอยแน่เขาจะปลูกอยู่หน้าพะนะ ส่วนนี้กะ เป็นแปลงผักเสียนคือกันพี่น้องครับแปลงผักเสียน คือบ่ถอนครับ อาศัยว่าสิเด็ดยอดมันขันไปเรื่อยๆอยู่ซานี่แหละพี่น้องครับ จนกว่าสิเปิดสิอิ่ม จนกว่าสิเศร้าอยากว่าสันเถาะ <laughs> ส่วนนี้ เป็นกะละมังงุ่มกะละมังงุ่มอีหยังไหววะติ <laughs> โอ้พี่น้องครับกระปู อันนี้ลุงเพิ่นไปเก็บอยู่หน้าครับ หลายเติบอยู่ตัวละ ฝนตกน้ำท่วมมันเสร็จแล้วพี่น้องอืม มันก็เลยออกมาเสร็จตัวนี่ ลุงมันเจ็บมากครับ ป่นก็ได้ ทอดก็ได้ เห็ดกุ้งชุบโอเห็ดปูชุบแป้งทอดก็ได้ แกงก็ได้ครับแล้วแต่สิเห็ดพี่น้องครับ มันสิเห็ดบ่ได้อย่างเดียวเท่านั้นแหละคือเห็ดสมปูนะครับ มันบ่คืองัวคือควายคือหมูครับเห็ดสมบ่ได้ อันนี้คือกับปูพี่น้องครับ ก็ได้โทรไปถามแม่ยายนาง ยายนางบ่มันไปเก็บกับปู <laughs> อยู่ตรงหน้าคักหรอบ่ ครับพี่น้องครับบ่มีหยังทายกับไทยขอรอแชร์สิให้พี่น้องเบิ่ง ซื่อๆ พี่น้องครับ ถามมากินต้มอึ่งน้ำกันเด้อ ผู้ใดกินอึ่งเนี่ย บางคนอาจจะกินบ่เป็นครับบ่กล้ากิน ขี้เดียด แต่บางคนอาจสิมักคักครับกล้ากิน ไม่ขี้เดียด มิฉะนั้น พี่น้องผู้ใดอยากกิน ต้มอึ่ง มากินน้ำกันครับ นี่คือต้มอึ่งนะครับ พอดี ยายนางเพิ่นโทรหา อาจารย์กินต้มอึ่งบ่พะนะห้วยมักคักเหล่ายายเนาะ เขาเจ้าขายจังไดบ้านน้องยิวเขาเจ้าได้หลายครับพี่น้อง เขาเจ้าขายโลละ ร้อยห้าสิบ แต่ว่า พอท่านเด็พ่อชั่วโมงครับก็ขึ้นโลละสองร้อยพี่น้องเพราะว่าคนซื้อดี แต่ว่าบ้านย่างบ่ท่านปรากฏเห็นผู้ใดเอาอึ่งมาขายครับ เมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งอีหลีพี่น้องครับฝนตกแห้งหลายนะครับ อ่า ก็ถือว่า เฮ็ดให้ชุ่มชื่นขึ้นมาหลายเติบครับ ต้นไม้ต้นไหลกะมีชีวิตชีวาบ่ตายแล้ววะที่เนี่ย <laughs> ขอบคุณเทวดาหลายๆก็แล้วกัน มาได้พี่น้องผู้ใดที่กินต้มอึ่งน้ำอาจารย์คมมามาครับเดี๋ยวผมจะพากินต้มอึ่งนะครับ อันนี้ เขาเรียกว่า ต้มอึ่งครับพี่น้อง ต้มอึ่ง ต้มใส่หยังวะตี ใส่ใบบักขาม ใส่ใบบักกอกครับ ปลาแดกผงชูรสน้ำปูน้ำปลา แล้วก็ ตะไคร้ข่าหอมแดง หลายๆอย่างพี่น้อง ใส่เข้าไปครับ ต้มอึ่งแต่สรุปแล้วก็ต้มใส่หม้อนั่นแหละ เดี๋ยวก็เปื่อยแล้วครับพี่น้องครับรอมันเปื่อยก่อนหันเบาเรื่องอึ่งนี่พี่น้องเอ้ยครับ อืม คนกระแสบ ทางจังหวัดร้อยเอ็ด เข้าเจ้ามักต้มป่นครับ ตำใส่บักพริกดิบบักพริกเขียวโอ้ แซ่บหลาย จูไฟเข้าสักหน่อยนะครับจูไฟ จูไฟจูไฟจูไฟ เอาละพี่น้องครับนะคลิปนี้ท้ายสั้นๆก็แล้วกัน เดี๋ยวอาจจะ ให้แม่บ้านเพิ่น กินต้มอึ่งให้พี่น้องเบิ้งครับ อึ่งกินอึ่งบอกง่ายซะ <laughs> เป็นอย่างคือว่าอึ่งกินอึ่งครับเพิ่นอ้วนเด้ครับอึ่งมันก็อ้วนก็เลยว่าอึ่งกินอึ่งพี่น้องอืม ไปแล้วพี่น้อง ต้มแก๊สไว้ครับตรงต้มเตาถ่านสิละเตาฟืนสิละ สวัสดีครับ